ผมก็หมุนเล่นอยู่นั้นปุ๊บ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 แล้วก็ไปสองตัวเลขอย่างนี้สงสัยมันจะเป็นคาดมั้ง
คุณได้
เก้า
เลขอะไรวะเลขศูนย์ใช่ไหม
ใน9คน เขาจะเอาแค่6คนที่จะขึ้นไปข้างบนเวที
เอา เออ
แล้วผมไม่ติด1ใน6คนเลย
เอา ยังไงวะ
ก็คือ6คนอ่ะเขาจะขึ้นไปเป็นคนโยกอันนี้อยู่แต่อีก3คนเป็นผู้สังเกต
เขาคัดไปยังไงวะเพื่อน
ผมก็นั่งสังเกตอย่างนี้แหละ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเพื่อน
ครับ
อย่าเสนอชื่อกูไปนะ
เฮ้ยมันตื่นเต้นนะ
ไม่เอา
การที่เราไปยืนต่อหน้าทุกคน
มันสมควรแล้วคุณอ่ะ4 ปีคุณหมดไปกี่แสนแล้วเพื่อน ดีแล้วที่ได้ขึ้นไปเอาทำบุญกันดีกว่ามา
ขออนุญาตหยอดลงไปครับ
ครับ
104,909 บาท
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอให้ทุกคนที่ร่วมผลบุญ มา 104,009 บาทเอ้ย 4,900 4,909 4เท่าไหร่วะ 4,909 บาท ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จในชีวิต คิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกอย่าง ให้ทำบุญสร้างเมรุมาเท่าไหร่ขอให้ได้กลับคืนสักร้อยเท่าพันเท่าชีวิตครอบครัวหรือชีวิตของคุณคนรอบข้างคุณจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิดสาธุ
ด้วยด้วยด้วย
เดี๋ยวกลับบ้านนุกกลับบ้านรอบนี้นุกจะนับทั้งหมดว่าได้ยอดเท่าไหร่นะครับ
แต่ นับหลังวันที่16หรือวันที่1นะครับ
ไม่ใช่ครับอ่ะ
เพื่อไม่เป็นภาระของพี่ๆทุกคน
พอดีเลยไป
ครับผม
ได้ไปแสนกว่าบาทเดี๋ยวกลับไปไม่เปลี่ยนแม็กรถคนละคันแล้ว FC ก็จะสงสัยเนาะทำไมมันเปลี่ยนพร้อมกันจังมันไปเอาเงินมาจากไหนวะ
เนี่ย พอแบบว่าเห็นพูดแบบนี้ดีใจนั่นน่ะที่น้องๆได้เปลี่ยนแม็กรถใหม่
มาอ้าวทีมงานครับ
เชิญนะครับ